สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่ ตอนนี้นะครับเพ้งจะพามารีวิวกับ Isuzu X-Series ตัว สอง ประตูนะครับ นี่ เข้าก่อน สี่ ประตูใช่ไหมคราวนี้ สอง ประตูนะครับผม นะครับรอปล่อยพรุ่งนี้เลย โดยรวมเหมือนกันหมดครับผม นะครับต่างแค่ สอง กับ สี่ ประตู นะครับ ดูภายในกันหน่อย นี่นะครับไล่มาแผงประตู นะครับ เสียบกุญแจให้ดูนิดนึง แผงหน้าจอนะครับ หน้าปัดแบบนี้นะครับ สีแดงมีสัญลักษณ์ X-Series ด้วยเห็นไหมครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ โอ้โอ้ นะครับ ครับเปิดกว้างได้นะครับ นั่งสบายเลย คันนี้เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งแม็กอะไร เน้นเดิมครับคันนี้ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหน บอกเพ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพ้งจะหามารีวิวให้นะครับ อยากออกรถอีซูซุก็ติดต่อเพ้งได้ครับ ทักแชทหรือติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลไว้ให้ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ